รู้หรือไม่ครับว่า Genshin Impact ตั้งแต่เปิดให้บริการมาเนี่ย ตอนนี้ก็อัปเดตเนื้อหามาถึง สี่สิบ ครั้ง มีตัวละครในเกมตอนนี้ก็ หนึ่งร้อย ตัว และก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็มีทักษะต่างกัน อาวุธที่ให้เลือกใช้ก็มีมากมายถึง สองร้อยเจ็ด ชิ้นด้วยกัน และใช่ครับ ทั้งจำนวน patch จำนวนตัวละครจำนวนอาวุธ ผมไปนั่งนับมาเมื่อกี้นะครับสำหรับตัวละคร ห้า ดาวก็จะมีอาวุธประจำตัว ห้า ดาวที่เข้ากันดีทั้งความสามารถแล้วก็การออกแบบ และแน่นอนครับว่าการที่เราจะได้ทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธพร้อมกันครบชุดเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทุนทรัพย์กันน้อยๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆไม่มีทุนเปิดอาวุธแล้วล่ะ ถ้าเพื่อนเจ๊งตั้งแต่เปิดตัวละครล่ะ ถ้าเราพูดถึงของฟรีล่ะ ในการอัปเดตเกมแต่ละช่วงเนี่ยนอกจากเนื้อหาหลักของเกมแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมให้เราร่วมเล่นด้วย ให้ผู้เล่นฟาร์มเพชรแก้เบื่อหรือบางครั้งก็เบื่อกว่าเดิมอีกนะแต่และบางครั้งก็ยังมีรางวัลของกิจกรรมที่มาในรูปแบบของอาวุธนั่นเอง เอ้ย ของฟรี แต่ว่าของฟรีไม่เสียตังค์แล้วมันดีไหมล่ะ จนถึงปัจจุบันครับเกมเวอร์ชัน ห้าจุดห้า มีอาวุธที่เป็นรางวัลจากกิจกรรมอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นด้วยกัน ซึ่งไม่เคยกลับมาให้ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นเกมในช่วงนั้นเนี่ยหามาครอบครองได้เลย ในเมื่อมันจำกัดเวลาสักขนาดนั้นเนี่ยแล้วมันดีแค่ไหน ชิ้นไหนเก่งกว่ากัน ในวิดีโอนี้ครับเราจะมาจัดอันดับความเก่งของอาวุธแต่ละชิ้นกันครับ โดยจะดูจากว่ามันเหมาะกับใคร มันเก่งแค่ไหนและแน่นอน เราจะไม่เทียบกันกับอาวุธ ห้า ดาวเลยสักชิ้นครับ และนี่ก็ไม่ใช่ความคิดเห็นของผมคนเดียวครับ แต่ว่าเป็นความคิดเห็นของคอมมูเกม Genshin ใน Facebook ที่ได้เข้ามาร่วมกันโหวตถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ทำไมมันน้อยจังเลย สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าคนเนี่ย โอเค ผมไม่พูดเยอะแล้วแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มมันเลยจากอันดับสุดท้ายที่ได้แรงโหวตไปเพียง หนึ่งเสียงด้วยกัน ก็โหวตน้อยมันก็เลยได้แค่นี้ กับอันดับ สิบเจ็ด สิบหก และ สิบห้า ร่วมครับ นั่นคือ Fading Twilight Ibis Piercer แล้วก็ Massive Wind Spear ครับ Fading Twilight ครับ เป็นธนูจากเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด ในกิจกรรมร่องรอยพิศวงบนเส้นทางอันตราย เป็นธนูที่ให้ Substat อี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สามสถานะได้แก่ Everglam Afterglow แล้วก็ Dawn Blaze ครับ ซึ่งจะสามารถทำให้ความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยหลังจากที่โจมตีถูกศัตรูแล้วจะเปลี่ยนเป็นสถานะถัดไป ซึ่งเกิดขึ้นได้ทุก เจ็ด วินาที และเอฟเฟกต์จะยังคงเกิดขึ้นและเปลี่ยนสถานะได้แม้ตัวละครไม่ได้อยู่ในสนามก็ตามครับ โอเค ผมพอจะเข้าใจว่าทำไมคนโหวตให้น้อยจัง ก็เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยกว่าจะดันเอฟเฟกต์ไปถึงขั้นสูงสุดที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องใช้เวลา สิบสี่ วินาทีเลย เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสถานะได้ทุก เจ็ด วินาทีใช่ไหมครับ ถ้าว่าเราเริ่มยิงปุ๊บมันได้ขั้นหนึ่ง รอเจ็ดวิได้ขั้นสอง และต้องรอเจ็ดวิถึงจะได้ขั้นสาม มันใช้เวลานานมาก ถึงมันจะดูดีที่แบบว่าไม่ต้องเป็นตัวละคร active มันก็ติด แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานเกินไปจริงๆนั่นแหละครับ Ibis Piercer จากเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด ในกิจกรรม Duel สุดยอดนักอัญเชิญ เป็นธนูที่ให้ Substat เป็นพลังโจมตี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ภายใน หก วินาทีหลังจากที่ชาร์จโจมตีถูกศัตรู ความชำนาญธาตุของตัวละครจะเพิ่มขึ้น แปดสิบ หน่วย โดยเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับได้มากสุด สอง ชั้นครับ ผมว่ามีอยู่ สอง ตัวละครที่ได้รับประโยชน์จากการชาร์จยิงนะครับ นั่นก็คือแกนยูแล้วก็ไทนาริครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ด้วยความที่มี อี เอ็ม ให้ตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย ซึ่งไทนาริใช้ในการคูณ damage ด้วย ส่วนแกนยูถ้าหากว่าเล่นในทีม melt เนี่ยก็คงจะได้ใช้เหมือนกันมั้ง จะมีตัวหนึ่งที่ใช้ อี เอ็ม เหมือนกันนั่นคือเซโทสครับ แต่แน่นอนว่า kit พี่แกเนี่ยใช้ อี เอ็ม ในการคูณเป็นหลักเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือ Ivy Piercer เนี่ยจะให้ อี เอ็ม หลังจากที่โจมตีโดนศัตรูแล้ว แต่การคูณ damage จะเกิดขึ้นก่อนที่จะได้รับ อี เอ็ม ก็คือมันจะเสียจังหวะในการรีด damage ช่วงแรกไปแล้วที่ผมจะบอกนะฮะ มันก็ใช้ได้มั้ง แล้วก็ไปต่ออีกชิ้นหนึ่งกับ Missive Wind Spear ครับหอกจากเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ในกิจกรรมบทเพลงสั่นไหวในใบแก้ว เป็นหอกที่ให้ Substat เอ ที เค สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ภายใน สิบ วินาทีหลังจากที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และความหนาธาตุเพิ่มขึ้น เก้าสิบหก หน่วยครับ ถ้าคิดไม่ออกหอกนี้เล่นกับใครดีก็ยกให้เชียงหมิงไปนะครับ มีมที่ว่านางใช้หอกได้ทุกอันในเกมเนี่ยไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใดนะ นอกจากนั้นก็ยังมีชันเหอที่ได้ใช้ เอ ที เค เป็นหลักอยู่ก็โอเคนะ แล้วก็จะมีไซโนที่ได้ใช้ buff อี เอ็ม ด้วยเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันไม่ได้ popular เท่าไหร่ อาวุธนี้ก็เลยอยู่รั้งท้ายตารางไปนั่นเองครับ อันดับ สิบสี่ สิบสาม และ สิบสอง เป็นอันดับร่วมอีกแล้วครับ ซึ่งได้แรงโหวตไปมากกว่าครั้งที่แล้วถึงเท่าตัวครับ ด้วยคะแนนโหวตถึง สอง โหวตด้วยกันครับ ทำไมมันน้อยอย่างนี้ ได้แก่ Windblume Ode Cloud Forge แล้วก็ Asgraven Clinging Horn ครับ เรามาเริ่มจาก Windblume Ode ก่อนเลยแล้วกันนะครับ จากเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ในกิจกรรมเสียงกระซิบจากดอกไม้ หรือก็คือ Windblume ปีแรกนั่นเองครับ เป็นธนูที่ให้ Substat เป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย โดยเมื่อใช้สกิลธาตุจะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที แค่นั้นแหละครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเขียนเรียงความมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอ่ะ เมื่อใช้สกิลธาตุจะได้รับพรจากความปรารถนาแห่งอดีตกาลของดอกวินบลูม โดยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที พรอะไร กดสกิลแล้วได้ เอ ที เค แค่นั้นแหละ จบแล้ว ตัวละครที่ใช้สกิลเป็นหลักใช้ อี เอ็ม เป็นหลักก็ต้องพูดถึงเวนติแหละครับ ที่อาวุธชิ้นนี้น่าจะเข้ากันดีครับ แต่สำหรับเวนติก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ The Stringless นั่นเอง ที่ผมว่าถ้าคุณเปิดกาชามาถึงจุดๆนี้ก็น่าจะมีติด ไอ ดี ไว้บ้างแล้วมั้ง Stringless อะซึ่ง The Stringless เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายให้กับสกิลธาตุแล้วก็ ulti ครับ เผลอๆจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า Windblume Ode ด้วยซ้ำครับ หรือสายเน้นรวบรัวๆเนี่ยก็ยังมี Sacrificial Bow แล้วก็ Favonius Warbow ที่ทำให้เก็บ ulti ไวมากเช่นกันครับ ไปต่อกันที่ Cloud Forge ครับ เป็นธนูจากเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด ในกิจกรรมการจำลองเสริมความปลอดภัย เป็นธนูที่ให้ อี เอ็ม เป็น Substat อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยครับ หลังจากพลังงานธาตุลดลง ความชำนาญธาตุของผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น แปดสิบ หน่วยเป็นเวลา สิบแปด วินาที ซ้อนทับได้สูงสุด สอง ชั้นครับ เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะ tailor-made ให้กับเซทอสเลยครับ เพราะว่าพี่แกเป็นตัวละครเดียวในเกมที่เล่นกับ mechanic การลดพลังงาน และใช้ อี เอ็ม เป็นหลักสำหรับตัวสี่ดาวที่ไม่ได้มีอาวุธประจำตัวแบบห้าดาวเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่านี่เป็นอาวุธประจำตัวของเซโทสเลยก็ได้ครับ แต่ประเด็นก็คือมันใช้ได้แค่ครับเซโทสเท่านั้นแหละครับ เงื่อนไขมันเฉพาะเจาะจงเกินไปครับ
It was all
Ash Graven Drinking Horn ครับสื่อเวทจากเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ในกิจกรรมร่องรอยแห่งศิลปะ substat ให้เปอร์เซ็นต์พลังชีวิต สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อโจมตีโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังชีวิตสูงสุดในตำแหน่งของเป้าหมายเกิดขึ้นทุก สิบห้า วินาทีครับ ตอนที่อาวุธชิ้นนี้ออกมาเนี่ยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันน่าจะเข้ากับเนวิเลตดีนะ ก็ไม่ผิดฮะเพราะว่าพี่แกใช้เลือดในการคูณ damage และมันก็เหมือนว่าพี่แกจะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ อีกตัวหนึ่งที่ออกมาเหมือนจะคู่กันกับอาวุธชิ้นนี้เลยก็คือโมลานี่เองครับ ก็เหมือนกันเนวิเลตครับที่นางก็เป็นตัวละครที่ใช้เลือดในการคูณตัว damage เช่นกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวของ healer ที่ใช้เลือดเป็นหลักอย่างเช่นไบชูโคโคมิแล้วก็บาบาร่าที่กด skill สักทีตีศัตรูสักรอบ มันก็ได้แล้วครับเอฟเฟกแต่ถ้าจะใช้จริงๆ ผมว่าไปลอง Prototype Amber ที่ให้เลือดเท่ากันแล้วก็ยังมี อี อาร์ ให้ด้วยน่าจะเหมาะกับตัวละคร support มากกว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับ ไปต่อกันกับอันดับ สิบเอ็ด ครับ กับ Ballad of the Boundless Blue ครับ เป็นสื่อเวทจากเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ในกิจกรรมลำนำแห่งทารา สื่อเวทนี้ให้ Substat อี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับภายใน หก วินาทีหลังจากโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีถูกศัตรู ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์และความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้ สาม ครั้งครับ เป็นอาวุธสลับตัวทำ damage เป็นหลักครับ ก็จะมีไรสลี่ นิเวเลต แวนเดอร์คลีแล้วก็นิงกวังครับ ผมไม่มีอะไรจะคอมเมนต์กับอาวุธชิ้นนี้พูดตรงๆนะครับ มันดีแบบกลางๆไปหมดอะไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากมาย ถ้าตัวละครเพื่อนๆไม่ได้ติดขัดเรื่อง crit อยู่แล้วเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็ไม่เลวเลย อันดับที่ สิบ และอันดับที่ เก้า ตกเป็นของ Dodoco Tales และ Oathsworn Eyes Dodoco Tales ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ชิ้นนี้เป็นประจำตัวของน้องคลีครับ ตอนช่วงที่เกมเปิดให้บริการแรกๆเนี่ยตัวละคร ห้า ดาวอย่างเวนตี้ คลี ชงลี่ ชาย ไม่ได้เอาประจำตัวออกแบบมาคู่กันขนาดนั้นครับ Dodoco Tales มาจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ในกิจกรรม Summer หรรษากับเกาะมหัศจรรย์ เป็นสื่อเวทที่ให้ substat เป็น เอ ที เค ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีถูกศัตรูจะทำให้ความเสียหายของการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที และเมื่อการชาร์จโจมตีถูกศัตรูก็จะทำให้ความโจมตีเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาทีเช่นกันครับแน่นอนว่าดีไซน์และ skill มันออกแบบมาสำหรับคลีโดยเฉพาะเลยแต่ใครใช้ได้อีกอะก็จะมีไรสลี่ที่น่าจะได้ใช้ได้ดีเพราะว่าพี่แกโจมตีทั้งปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีด้วยนั่นรวมไปถึงวันเดอร์แล้วก็เหยียนเฟยด้วยครับ ถ้าตัวละครคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องต้องการ stat อื่นเนี่ยโดโดโกเทลก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับ ต่อไปคือ Oathsworn Eyes สื่อเวทจากเวอร์ชัน สองจุดห้า ครับ ในกิจกรรมสังเวยเส้นทาง สามภพ เป็นสื่อเวทที่ให้ substat เป็น เอ ที เค ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากที่ใช้ skill ธาตุ อี อาร์ จะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีครับ อาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ให้ เอ ที เค เยอะบวกกับ อี อาร์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวละครไหนใช้ได้บ้างก็จริงๆมีเยอะนะฮะ ก็จะมี Yae miko ไรสลี่อีกแล้ว คลีแวนเดอร์เหยียนเฟยไฮโซ เซียนหยุน ชาลอตใช้ได้หมดแหละครับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นอาวุธแบบกลางๆมาเลยไม่ได้แบบว่าตัวนี้ใช้ได้ดีเป็นพิเศษ มันเป็นในประมาณว่าถ้าคุณไม่มีอาวุธอะไรจะใส่แล้วชิ้นนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ไปกันต่อที่อันดับ แปด และ เจ็ด ครับ กับ Melded Flower แล้วก็ Dialogue of the Desert Sage เรามาเริ่มกันจาก Meld Flower ดีกว่าครับ ซึ่งมาจากเวอร์ชัน สามจุดห้า ในกิจกรรมพรจากสายลมและดอกไม้ครับ เป็นดาบใหญ่ที่ให้ substat เป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ หน่วยครับ ภายใน แปด วินาทีหลังจากที่สกิลธาตุถูกศัตรูหรือทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และความนานธาตุเพิ่มขึ้น เก้าสิบหก หน่วยครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่ให้ stat เกินเบอร์อยู่นะครับ เพราะให้ เอ ที เค มา ห้าร้อยหกสิบห้า หน่วย และก็ยังให้ อี เอ็ม มาอีก ถ้านับรวมจากในสกิลก็ตั้ง สองร้อยหก หน่วยครับ อาวุธนี้เหมาะกับตัวที่ใช้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ อี เอ็ม ครับ ก็จะมีเดียดิลุกเปโต ซายุ คาเฟ่นะครับ ซายุน่าจะเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ได้ดีที่สุดแล้วเนื่องจากเธอสามารถทำ slow ได้ ซึ่งมันใช้ อี เอ็ม เนาะ นอกจากนี้ อี เอ็ม ก็ยังใช้ในการ heal ได้อีกด้วย และสำหรับตัวละครอื่นเนี่ยถ้าหากว่าเล่นในทีมที่เป็นทำปฏิกิริยาธาตุเนี่ยเช่นอ่าเมลหรือเวปไรส์อาวุธชิ้นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เลยครับ อีกหนึ่งอันดับร่วมก็คือ Dialogue of the Desert Sage หอกจากเวอร์ชัน สี่จุดห้า ในกิจกรรม Potion พารวย เป็นหอกที่ให้ Substat เอช พี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อทำการรักษาจะฟื้นฟูพลังงาน สิบหก หน่วย เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก สิบ นาที และก็เกิดขึ้นได้แม้ตัวละครจะไม่อยู่ในการต่อสู้ก็ตามครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ มันเหมาะกับตัว heal นั่นเอง ก็จะมีเหยาเหยามิกะ แล้วก็เชฟเรตนะครับ ซึ่งพูดกันตรงๆครับ หอกสำหรับตัว healer ผมว่ามันมีน้อยนะ ถ้าหากว่าเทียบกันกับอาวุธตัวละครอาวุธคลาสอื่นเนาะ หลักๆก็คือ healer มันจะใช้ เอช พี เป็นหลัก และหอกที่ให้ substat เป็น เอช พี เนี่ยมีน้อยครับ แล้วถ้าพูดถึงเอฟเฟกที่มันส่งเสริมการ heal เนี่ยก็มีน้อยลงไปอีกนะ มันก็จะมีอาวุธ craft อีกอันหนึ่งจาก Fontaine ที่มีเอฟเฟกแทบจะเหมือนกันเลยก็คือ Lifeful Reward ครับ ที่ให้พลังชีวิตเหมือนกัน แล้วก็มีเอฟเฟกดังนี้ครับ เมื่อผู้สวมใส่ได้รับการรักษาจะฟื้นฟูพลังงาน สิบหก หน่วย เอฟเฟกนี้เกิดขึ้นได้ สิบ ครั้ง แล้วก็เกิดขึ้นได้แม้ไม่ได้อยู่ในสนาม มันจะต่างก็แค่ตรงที่ว่ามันเปลี่ยนจากรักษาเป็นได้รับการรักษาเท่านั้นเองครับ อันดับที่ หก และอันดับที่ ห้า ตกเป็นของ Ultimate Overlord Mega Magic Sword และ Tamayura Tai no Ohanashi Ultimate Overlord Mega Magic Sword ชื่อตั้งมาโคตรปั่นฮะดาบใหญ่จากเวอร์ชั่น สี่จุดสาม ในกิจกรรมกุหลาบและสัตรา ให้ Substat เป็น อี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็มีไฮไลท์เพิ่มเติมตรงที่ว่าการสนับสนุนของเหล่าเมโลซีนจากหมู่บ้านเมโลซีทุกตนที่คุณเคยช่วยไว้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดได้อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามจำนวนของเหล่าเมโลซีน เป็นเอฟเฟกต์ที่แปลก <laughs> เพราะว่าคุณต้องไปทำ quest เสริมมาก่อนอาวุธถึงจะเทพ ก็จะเหมาะกับตัวละครที่ใช้ เอ ที เค เยอะ แล้วก็ตัวที่ต้องการ อี อาร์ สำหรับการกด ulti บ่อยๆ ก็อย่างเช่น Navia Eula Diluc ที่ใช้ เอ ที เค เบโต เฟมิเนต กาหมิงที่ใช้ อี อาร์ ต้องยอมรับว่า เอ ที เค ได้ให้มันเยอะใช้ได้เลย แต่ประเด็นคือเพื่อนๆต้องไปเล่นมาก่อนนี่แหละ มันเลยไม่ได้ดีพร้อมใช้งานในทันที จากมุมมองผมค่อนข้างขี้เกียจเล่น quest รองนะ แล้วก็อีกหนึ่งอันดับร่วมครับก็คืออ่าเชื่อชื่ออ่านยากชิบหายเลยทามมยุราไทยโนโอฮานาชิเฮ้ยเนี่ยผมเพิ่ม คุณไม่รู้หรอกว่าผมพูดไปกี่ take นะ อาวุธล่าสุดจากกิจกรรมในเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เทศกาลห้วงนิทราฝันมิคาวะ เป็นหอกที่ให้ Substat อี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เมื่อปล่อยสกิลธาตุพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที ตัวละครที่เข้ากันได้ก็มีเยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Raidenn เซียว ไซโน เซียงหลิง เอมิลี่ เฉินเหอ เป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นที่ผมว่าดีแบบกลางๆ ไม่ได้ low tier แล้วก็ไม่ได้ high tier ขนาดนั้น คือก็มีทั้ง เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี อี ไอ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันดีโดยรวมสำหรับตัวละครที่ใช้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ใช้ ulti บ่อยๆ ผมว่าใช้ได้เลย และเราก็มาถึงอันดับ สี่ ครับ ซึ่งผมก็ต้องขอแอบแอบนิดหนึ่งว่านี่คืออาวุธที่ผมชื่นชอบที่สุดจากกิจกรรมนะครับผม นั่นก็คือ Cinnabar Spindle ครับ ดาบจากเวอร์ชัน สองจุดสาม ในกิจกรรมฝุ่นธุลีและเงาแห่งหิมะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ มันคือดาบของพี่ Albedo นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ได้มีอาวุธประจำตัวอย่างเป็นทางการครับ และ Cinnabar Spindle เป็นอาวุธที่ทั้งรูปร่างและก็สกิลเนี่ยออกแบบมาเพื่อ Albedo โดยเฉพาะครับ ซึ่งให้ substat เป็นพลังป้องกันที่หายากมากๆในดาบ โดยให้สูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และก็มีความสามารถดังนี้ครับ เพิ่มความเสียหายของสกิลธาตุโดยปริมาณที่เพิ่มขึ้นเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกัน ซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นมากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก หนึ่งจุดห้า วินาทีครับ นอกจาก Albedo ก็ยังมีชิโอริครับที่ได้ใช้พลังป้องกันเหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าอาวุธชิ้นนี้มันค่อนข้างเฉพาะตัวมาก แต่เพราะว่ามันไม่มีอาวุธชิ้นไหนที่เอามาแทนให้กับ Albedo ได้เลย รวมถึงรูปร่างที่ออกแบบมาแบบ tailor-made อย่างกับเป็น ห้า ดาวประจำตัวพี่แก ผมเลยมองว่านี่คืออาวุธที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของผมเลยนะครับ เราเดินทางมาถึงอันดับ สาม แล้วครับ กับ Luxurious Sea Lord ครับ ดาบปลาสุดปั่นจากเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ในกิจกรรมแสงนวลเคล้าจันทร์ซึ่งเป็นดาบใหญ่ที่ให้ substat เป็น เอ ที เค สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ตายสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และในตอนที่ท่าไม้ตายโจมตีถูกศัตรู จะเรียกฝูงทูน่าออกมาเพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี เกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก สิบห้า วินาทีครับ เป็นอีกอาวุธที่ให้เลขมาอลังการมาก ถึง Flat เอ ที เค จะให้มันน้อยไปนิดนึงที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วยเท่านั้นเอง แต่ก็ให้เปอร์เซ็นต์มาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะแทนกันได้อยู่เนาะ ก็จะเหมาะกับตัวละครที่ได้กด ulti บ่อยๆ เช่นโมวิก้า ดิลุก ชงยุนเตยโต แต่จากที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย ชงยุนน่าจะดีที่สุดสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ถ้าหากว่าตัวละครไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง อี อาร์ เนี่ย อาวุธชิ้นนี้ก็คงจะดีสุดๆเลยละครับ อันดับที่สอง โทคาบูชิคุเระ ดาบจากเวอร์ชัน สามจุดสาม ในกิจกรรม งานประชันความกล้าอาคิสึ เป็นดาบที่ให้ อี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย หลังจากโจมตีถูกศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสถานะ curse เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ในทุก สิบห้า วินาทีจะเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้ง เมื่อศัตรูตัวดังกล่าวถูกกำจัดในช่วงเวลาต่อเนื่อง จะลบล้าง cooldown ของเอฟเฟกต์นี้ โดยผู้ที่สวมใส่จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานะ curse เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นดาบเล่มเดียวที่มาจากกิจกรรมและให้ อี เอ็ม ครับ และตัวละครที่ใช้ดาบและใช้ อี เอ็ม เป็นหลักเลยก็คือ คาเอเดฮาระ Kazuha ตัว support ที่ติด top tier มาอย่างยาวนานครับทำให้ไม่แปลกเลยครับที่ดาบเล่มนี้เนี่ยจะเป็นที่นิยมตามกันไปครับ และเราก็เดินทางมาถึงอันดับหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ
Fire! Warmth! Wait! Watch out!
Festering Desire ไม่มีอะไรเทียบเท่าได้กับ โอ จี ครับ เพราะว่านี่คืออาวุธจากกิจกรรมชิ้นแรกในเกม ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ช็อกขาวและมังกรดำ โดยได้แรงโหวตไปถึง สองร้อยเก้าสิบแปด เสียงครับ เป็นดาบที่ให้ อี อาร์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สกิลธาตุสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และอัตราคีของสกิลธาตุเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมมองว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Festering Desire ได้ครองอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่านี่เป็นอาวุธชิ้นเดียวเลยที่มีการให้อัตราคริด้วย นับว่าเป็น stat ที่มีค่ามากๆ ตัวละครที่ใช้ได้ก็จะมีตัวละครที่ได้กด ulti บ่อยๆที่ใช้สกิลธาตุนั่นก็คือ Furina Kazuha เบนเน็ต เลเน็ต ซิงชิว เป็นดาบที่เหมาะกับตัวละครหลากหลายมาก ไม่แปลกเลยครับที่มันจะได้ใจผู้เล่นไปขนาดนี้ ซึ่งมันดีระดับที่ว่าเราไม่ได้เห็นอาวุธจากรางวัลกิจกรรมที่ดีขนาดนี้อีกเลยครับ และนั่นก็คืออาวุธทั้งหมดจากกิจกรรมในเกมที่มีมาร่วม สี่ ปีด้วยกัน มีใช้งานได้ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปครับ เพื่อนๆเลยครับคิดว่าชิ้นไหนเก่งกับตัวไหนบ้าง พูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจต่อกันด้วยนะครับ ผมว่าแค่อยากเล่าจนกว่าจะถึงโอกาสหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ